ฮีโร่ที่เรียกว่าพ่อยอมโดดลงหลุมลึกเพื่อช่วยชีวิตลูก โดยเมื่อวันที่ 30 เมษายนที่ผ่านมาทางสภ.แคนดง จังหวัดบุรีรัมย์รับแจ้งเหตุจากผู้ใหญ่บ้านมีดินสไลด์ทับชาวบ้าน ขณะขุดวางท่อน้ำบริเวณคันดินริมแม่น้ำมูลท้ายหมู่บ้าน ก่อนพบว่าชาวบ้านพยายามช่วยชีวิตคนงาน 3 คนอยู่ภายในร่องดินที่ขุดลึกประมาณ 8 เมตร โดย 2 คนถูกดินทับต้องใช้เวลาช่วยเหลืออยู่นานประมาณ 30 นาทีจึงนำขึ้นมาได้ แต่ 1 รายอายุ 46 ปี เสียชีวิตจากการขาดอากาศหายใจไปแล้ว ส่วนคนเจ็บเร่งนำส่งโรงพยาบาลก่อนต่อมาลูกชายผู้ตายเล่าว่าพ่อถูกว่าจ้างให้นำรถแบ็คโฮมาขุดคันดินบริเวณแม่น้ำมูลเพื่อวางท่อ PVC ให้น้ำเข้านา ระหว่างตนอยู่ในร่องดินที่ขุดลึกประมาณ 8 เมตรกับเจ้าของที่นา และช่วงที่กำลังโกยดินเพื่อปรับหน้าดินให้เรียบก่อนวางท่อ ดินได้เกิดการสไลด์มาทับตนกับเจ้าของนา โดยพ่อของเขายืนอยู่ด้านบนก็ได้กระโดดลงมาช่วย แล้วดันตัวเองให้พ้นจากกองดินที่กำลังหล่นมาทับทำให้พ่อของเขาถูกดินไหลมาทับจนเสียชีวิต ส่วนเจ้าของที่นาได้รับบาดเจ็บ